ดีนะ
ยังอยากเล่นกันต่อ
ตัวตกไปอ๋อ
ก็แข็งไม่มีแรง
ใช่ฉันแรงบีบมือต่ำมาก
มันต้องใช้แขนมันตอนเด็กพ่อเราชอบให้เล่นบอล
เราทำอันนี้ก็ไม่ได้
ทำได้
ทำได้แค่3 วิอ่ะ
อืม
มิมไม่ได้มิม มันล่วง
ถ้ากำไม่แน่นมันจะไล่
เคยเล่นไอ้ที่แบบต้องจับแล้วก็ห้อยก็แขน
อีนะเปล่า
เห็นไหมพี่
นี่
อะไรเอา
นี่นี่นี่
มันเป็นแบบ
ตัวมันขาด
ไม่เอาไม่
ทำยังไงอ่ะ
ด้วยจับไว้แน่นอ่ะ
มันขาดมาโหนสองคนเลยนะเดี๋ยวจะ
โหนสองคนเลย
จับให้ยังไง
ใคร
โอ้โหเราว่าโหนสองคนอาจจะตายได้
ไอ้ยินกล้าเล่นเลย
เอาคนเดียวเถอะ
ไม่เคยกลัวเหรออยากเห็นขาสั่น
หินจับสูง
อย่างเงี้ยแหละ เอาขาสอดไว้ตรงกลาง เป็นเหมือนฐานหนึ่งอะ ทำแล้วใจไม่ได้ตาย ที่ตลกอะ
เอาอย่าง
หินไม่ต้องกลัวไปเลย
หนึ่งสองสาม ไปเลย
เย้
เย้เอาลูก
เฮ้ยโหนได้โหนได้เย้
เย้ แล้วก็ไปแล้วก็ไม่กลับ
โอ้ย
ไปนู่น
ไอ้สนุกดีอะ
ลงเด็ก
เกรงจ้ะ
ขาสั่นเปล่า
แต่เฮ้ย
เฮ้ย
ขาเนี่ย
เลย
ปับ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 
อยากลองแต่แบบรู้ตัวว่ามันจะไม่ได้
เล่เล่
ไปลองดิ
แขนแบบไม่แข็งแรงมีแต่ไขมันไม่มีกล้ามเนื้ออะไร
ลอง
ก็โดดหอเราดอมึงโดดไว้
มันเจ็บแขน
ไม่โดด
โอ้ยเหี้ย
ไอ้อินทำไมไม่โดดอ่ะ
เดินรอดอทำไมอะโดดทำไมอะ
ยังไม่ถึงเลย
แกโอมันลื่นตั้งแต่ยังไม่ลงอ่ะจับดีๆนะแล้วขาเปียกด้วยนะประเด็น
ไม่เกี่ยวกับขา อยู่ที่ใจ กูโดนไปนู่นแล้วอ่ะ
เวยหลุดตั้งแต่ห้อยแรก
หนึ่ง
แข็งแรงนะ
สองนั่นน่ะ
ถ้าปล่อยแล้วมันเจ็บตกมาเจ็บเลย
ปล่อยแล้วเจ็บนะ
งอแขน
ขาอย่าห้อย
มันไม่ถึงนู่นแล้วค่ะ ไปดิ
เฮ้ยได้ด้วยเว้ย
ขาหดเลยเนี่ย
ตลกสัส
โอ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วค่ะ
ตลกสัส
คือเหมือนแบบ
เป็นเก้าอี้พอดี
ขอบคุณค่ะ
โหดสุด
ไม่กล้ามองเลยอ่ะ
เอาไงอะ
ทาซานนั้นขวักไขว่มาก
แต่ว่าน่าจะเที่ยงก็เหมือนกัน
นี่มันก็ไม่มันก็ยากไปป่ะ เห็นมันกระโจนใส่ปะ ดื้อนะบางตัวก็ดื้อ มันมีกระโจนมากัดไหมคะ
ก็ไม่มี
แต่ว่าเราให้อาหารมันก็เราแม่มัน
อย่าหยอกล้อให้อาหาร เดี๋ยวโดนกระโจนมากัด อันนี้คือมาแคมป์เหรอคะเขามาแคมป์
หอมจัง
อ๋อมาแคมป์ เอาแล้วเขามาเดินทำไม
ไม่ตีกันลูกไม่ตีกันนะเล่นกันเล่นกัน
อ๋ออ๋อ
โอ้ยลิงมันไม่กลัวคน
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดแกให้อาหารไปอ่ะสุดท้ายมันจะกลายเป็นลิงดุ แต่ถ้าเหมือนสมมติเราให้อาหารแล้วพอนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่เดินมาแล้วไม่ให้อ่ะเขาจะโดน
แต่ไปลพบุรีแล้วแบบลิงกลัว
การ
ลิง
เข้าหัว
มันน่ารักมากครอบครัวเฮ้ยตอนนี้มัน
อันนี้มันเล่นกันนะมันไม่ได้กัดกัน
เรื่องแบบ
เอาไข่
เจ้าไข่
ลิง พี่แพร
จูหันเลย
นี่ พี่แพร ลิงชื่อแพรว่ะ
โชว์หน่อย
ไปแล้วค่ะไป